พบโลมาอิราวดีขนาดใหญ่ตายลอยเกยตื้นชายหาดด่านเก่าคาดติดอวนเรือประมง ตำรวจคลองใหญ่จับวัยรุ่น 16 ปี ลักลอบขายยาบ้า พร้อมของกลางยาบ้า 9 เม็ด รายงานพิเศษ ปัญหาราคายางพาราตกต่ำกับผลผลิตของจังหวัดตราด ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com พบโลมาอิราวดีตัวที่ 10 ของเกาะช้าง ขนาดใหญ่ลอยเกยตื้นชายหาดด่านเก่าคาดติดอวนเรือประมง เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 3 กันยายน 2556 นายวิทยาประวาสวิวรองนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากนางสาวพัชราพรคำรบผู้ดูแลโครงการบ้านทะเลไทยซึ่งตั้งอยู่ติดชายหาดบ้านแดนเก่าหมู่ 2 ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างว่าได้พบโลมาขนาดใหญ่ถูกคลื่นทะเลซัดเข้ามาลอยเกยตื้นหน้าโครงการจำนวน1ตัว หลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานงานไปยังนายนิธชัยพันธุเดชเจ้าหน้าที่ฝ่ายอนุรักษ์ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างให้เดินทางไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุในทะเลห่างจากชายหาดประมาณ 15 เมตรก็พบซากโลมาที่เสียชีวิตซึ่งมีขนาดใหญ่มีไส้ทะลักออกมากองด้านนอกเจ้าหน้าที่จึงต้องใช้เชือกมัดก่อนจะลากขึ้นมาบนชายหาดเพราะลำตัวของโลมานั้นมีขนาดใหญ่ยกไม่ไหว จากการตรวจสอบซากโลมาพบว่าเป็นโลมาพันธุ์อิราวดีอายุประมาณ 10-12 ปีเพศเมียมีความยาวประมาณ 2 เมตร 50 เซนติเมตรน้ำหนักตัวประมาณ 150 กิโลกรัม ซึ่งสภาพที่พบครั้งแรกโลมาที่เสียชีวิตนั้นได้เริ่มเน่าเปื่อยและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วตรวจตามลำตัวและที่หัวพบร่องรอยมีบาดแผลคล้ายติดอวนจากเรือประมงเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 4 วัน ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานสาเหตุการเสียชีวิตของโลมาว่าอาจจะว่ายตามกินปลาจากอวนของเรือประมงที่กำลังทำการจับปลาประมงในท้องทะเลตราดแล้วได้เกิดว่ายติดอวนจนเสียชีวิตและถูกปลดทิ้งในทะเลก่อนจะถูกคลื่นซัดมาที่ชายหาดดังกล่าว เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติจึงได้ช่วยกันนำซากโลมาดังกล่าวเพื่อนำไปฝังกลบซึ่งนับเป็นโลมาตัวที่ 10 ของอำเภอเกาะช้างแล้วที่เสียชีวิต ตำรวจคลองใหญ่จับนักค้ายาบ้าได้พร้อมของกลางยาบ้า 9 เม็ดโดยวิธีการล่อซื้อ เมื่อวานนี้ร้อยตำรวจโทวีรวิทย์บัวสันเทียร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ได้รับมอบตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางยาบ้าจากตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่หลังจับกุมได้ที่บริเวณปากทางเข้าท่าเทียบเรือซับสโลพร พันตำรวจโทสุนันท์วรสิงห์สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายว่านายวุฒินามสมมุติอยู่บ้านในซอยสวนมะพร้าวหมู่ 7 ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดว่ามีพฤติกรรมในการจำหน่ายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ จึงได้ให้สายลับประสานทางโทรศัพท์เพื่อติดต่อขอซื้อยาบ้าจากนายวุฒิจำนวน 5 เม็ดในราคา 1,300 บาทโดยนัดส่งมอบยาที่บริเวณปากทางเข้าท่าเทียบเรือซับชโลธรหมู่ 6 ตำบลคลองใหญ่เมื่อมาถึงเวลานัดหมายนายวุฒิได้นำยาบ้ามาส่งให้กับสายลับเมื่อสายลับให้สัญญาณเจ้าหน้าที่ที่ดักซุ่มอยู่ก็ได้แสดงตัวจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าค้นตัวนายวุฒิซึ่งไม่พบยาบ้าและเจ้าหน้าที่ได้สอบถามจนยอมรับว่าได้ซ่อนยาบ้าไว้ที่กำแพงใกล้บริเวณที่ถูกจับพร้อมนำพาเจ้าหน้าที่ไปดูพบมียาบ้าในซองกาแฟอีก 4 เม็ดจริงจึงตรวจยึดไว้ซึ่งนายวุฒิยอมรับว่ารับยาบ้ามาจากนายก๊อตไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงซึ่งนายวุฒิยอมรับว่ารับยาบ้ามาจากนายก๊อตไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงซึ่งอยู่ภายในซอยสวนมะพร้าวจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปสอบปากคำรวมถึงบันทึกการจับกุมก่อนส่งให้ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ชาวสวนยางพาราตราดกว่า 100 คนชุมนุมให้กำลังใจม็อบสวนยางเรียกร้องราคายาง 100 ถึง 110 บาทต่อกิโลกรัม รองผู้ว่าตราดชี้รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งต้องช่วยประชาชนด้านผอ.กองทุนยางเผยรัฐบาลจะช่วย 25 ไร่ด้วย ที่บริเวณศาลา 100 ปีศาลากลางจังหวัดตราดนายณรงค์ พาทีทินประธานเครือข่ายสวนยางพาราจังหวัดตราดพร้อมสมาชิกและการนำจำนวนกว่า 100 คนเดินทางรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำหลังจากกลุ่มชาวสวนยางพาราในภาคใต้ทำการประท้วงและเรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือ การเดินทางมาในครั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงถึงความร่วมมือกับกลุ่มเครือข่ายยางพาราทั่วประเทศและเป็นการให้กำลังใจชาวสวนยางพาราที่กำลังชุมนุมอยู่ นายณรงค์กล่าวว่าการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลนั้นยังไม่สามารถแก้ไขได้ตรงตามความต้องการของชาวสวน เพราะการช่วยแทนที่จะช่วยทำให้ยางพาราขึ้น แต่กลับช่วยเหลือในเรื่องปัจจัยการผลิต เช่นปุ๋ย โดยให้ปุ๋ยกับชาวบ้านที่มีพื้นที่ปลูก 10 ไร่ ไร่ละ 1,260 บาท แต่เกินกว่านี้ไม่สามารถช่วยได้ ซึ่งข้อเท็จจริง รัฐบาลจะต้องช่วยในเรื่องของการชดเชยราคายางพาราให้สูงขึ้นตามคำเรียกร้อง คือรับประกันในราคา 101 บาท สำหรับยางแผ่นรมควัน ยางแผ่นดิบ ชั้น 3 ราคา 92 บาทต่อกิโลกรัม ยางถ้วย 83 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยาง 100% ราคา 81 บาทต่อกิโลกรัม และขอให้นำยางที่มีอยู่ในสต็อก 200,000 ตัน นำมาใช้ในประเทศ
เป็นที่ศาลากลางจังหวัดนะ
คือหลังจากที่ทางรัฐบาลมาพูดคุยกับทางเครือข่าย ทีนี้ทางรัฐบาลเสนอมาครั้งแรกเสนอมาให้เงินช่วยเหลือแค่10 ไร่ ก็ไม่ตกลง
จ้ะ
ตอนหลังมาเพิ่มเป็น25 ไร่ แล้วก็บางส่วนของทางภาคอีสานน่ะรับได้ บางส่วนก็รับไม่ได้ครึ่งครึ่ง เราจะเห็นได้จากแตกต่างกันคือทางเหนือเนี่ยเขารับ80 บาท ทางใต้รับเงื่อนไข10 ไร่หรือ25 ไร่เนี่ยแต่ทางใต้ยังเรียกร้อง120
80 บาท
บาทอยู่ แต่ทางเครือข่ายที่เสนอและก็ยืนยันอยู่ทุกวันนี้ก็คือ ยางลมพันเนี่ยที่ยื่นเงื่อนไขขอไป101 บาท
จ้ะ
แผ่นดิบชั้น3 92 บาท
จ้ะ
ยางก้อนถ้วย 100% 82 บาท 83 บาท ยางน้ำยาง 100% 81 บาท และขอให้รัฐบาลเนี่ยนำยางที่ค้างสต็อกอยู่ 200,000 กว่าตันเนี่ยไปทำผลิตภัณฑ์ใช้ในประเทศ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมฮะสำหรับวันนี้ก็คือหลังจากบางส่วนรับเงื่อนไขไปแล้ว ก็ทางรัฐบาลให้รอ 15 วัน ทีนี้วันที่3เนี่ยมันคาบลูกกับต่อกับอีก 15 วัน
อ๋อ
นะฮะแล้วก็มติของทางภาคก็ลงความเห็นมาเหมือนกันว่าควรจะมาให้กำลังใจตามกลุ่มต่างๆณที่หน้าศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด
ด้านนายประกอบมังผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์สวนยางจังหวัดตราดกล่าวว่า ราคายางในวันนี้มีแนวโน้มสูงขึ้นเป็น 92 บาทแล้ว ซึ่งคาดว่าราคาจะค่อยๆขยับขึ้น และรัฐบาลจะดำเนินการในการช่วยชดเชยให้กับชาวสวนยางที่มีสวนยางไม่เกิน 25 ไร่ ไร่ละ 1,260 บาท ซึ่งหากมีมติช่วยเหลือก็จะทำให้สวนยางได้เงินกว่า 30,000 บาทต่อราย หรือสามารถชดเชยได้ถึง 4 เดือน น่าจะสมเหตุสมผล และยางพาราในสต็อก 200,000 ตันจากทางรัฐบาลจะนำมาทำเขื่อน ก็จะทำให้ราคายางสูงขึ้น แต่ปัญหาก็คือชาวสวนยางตราดจดทะเบียนเพียง 3,000 รายเท่านั้น จากจำนวน 3,000 ราย
อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะฮะ <laughs> เพราะว่าเป็นธรรมชาติของคนไทยแล้วไม่ค่อยรักษาสิทธิ์นะฮะคือตอนนี้ขึ้นทะเบียนอยู่ 3,000 เองขาดอีก10,000อีก10,000ไปไหนทำไมมาขึ้นทะเบียนนะฮะเพราะนั้นก็ขอให้มาขึ้นทะเบียนไว้ก่อนไม่เกิน25 ไร่ก็โอเคนะฮะขึ้นทะเบียนไว้ก่อนก็วันนี้รัฐบาลประกาศมาชัดเจนแล้วว่าให้ช่วย เป็นค่าปัจจัยการผลิตเป็นเงินสดนะฮะ 1,260 บาทต่อไร่10 ไร่ก็คือ 12,600 แต่25 ไร่จะผ่านครม.วันนี้ สูงสุดก็ได้ประมาณ 30,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาทเทียบกับกรีดยางภาคนี้4 เดือนมันก็ อาจจะพอชดเชยกันได้ นะ ครับ
ด้านนายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดที่เดินทางมารับทราบปัญหาของชาวสวนยางกล่าวว่าปัญหาในเรื่องนี้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจะต้องดูแลและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างแน่นอนและกรรมการที่รัฐบาลตั้งขึ้นมากำลังมีการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งในเรื่องของการชดเชยและการยกระดับราคาทั้งยางแผ่นยางถ้วยหรือยางแผ่นรมควันซึ่งจะเป็นไปตามเหตุตามผล และกรรมการที่รัฐบาลตั้งขึ้นมาจะมีการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาให้ทั้งการชดเชยและการยกระดับราคาทั้งยางแผ่นยางถ้วยรวมถึงยางแผ่นรมควันซึ่งจะเป็นไปด้วยความสมเหตุสมผล
แต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลจะดูแลเรื่องราคายางนี้ ให้เป็นธรรมที่สุดและพี่น้องประชาชนชาวสวนยางจะได้ประโยชน์สูงสุด ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมตอบแทนรัฐบาลไม่ได้แต่เพียงแต่ว่า <coughs> ในหน้าที่ผมเนี่ย ในหน้าที่ของท่านผู้ว่าการจังหวัดหน้าที่ของพวกเราซึ่งเป็นผู้บริหารจังหวัดเนี่ย จะรายงานความเดือดร้อน ทั้งหลาย จริงๆเนี่ย ข้อเท็จจริงทั้งหมดให้รัฐบาลได้ทราบ แต่ผมเชื่อโดยสุจริตนะครับว่ารัฐบาลดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วอย่างดี และผมเชื่อว่าอย่างนี้เมื่อพี่น้องประชาชนได้ถามมาสักครู่นี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลจะ ดูแลทั้งเรื่องการชดเชย แล้วก็ดูแลทั้งเรื่องราคา ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยทางกรรมการ ที่เป็นกรรมการของ ชาวสวนยางทั้งประเทศเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ย มันต้องแก้อย่างไรซึ่งรัฐบาลเขาดูเรื่องระยะยาวนะครับในพืชผลผลิตทุกตัว นะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลแก้ได้ และผมเชื่อว่า รัฐบาลจะให้ประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนที่ทำสวนยางอยู่นะฮะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับเชื่อ
เดี๋ยวผมรับเองครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
อ้าวแล้วแม่ทำอะไรอยู่
แม่ทำอะไรอยู่ครับ
ล้างจานอยู่ครับ
ล้างจานอยู่ครับ
ใครโทรมาลูก
พ่อโทรมาครับ
แม่ทำกับข้าวป่ะ
แม่ทำของพ่อหรือเปล่าครับ
มีน้ำพริกกะปิที่พ่อชอบด้วยนะ
มีน้ำพริกกะปิที่พ่อชอบด้วยครับ
พ่อจะกลับหรือยัง
พ่อจะกลับหรือยังครับ
เดี๋ยวไม่ต้องรอนะเดี๋ยวพ่อไปกินเหล้ากับเพื่อน
พ่อเลิกงานดึกครับ
พวกเขารักคุณมากนะครับ คุณรักพวกเขาบ้างหรือเปล่า
สนับสนุนโดยนายจิรวัฒน์แสงจันทร์ผู้ประสานงานสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ รายงานพิเศษปัญหาราคายางพาราตกต่ำกับผลผลิตของจังหวัดตราด
เกษตรกรเป็นไข้ให้ยาแก้ปวดหัวไอ้แปะปวดท้องมา มันคนละเรื่องไม่ถูกจุดฮะก็ยังเรียกร้องยังยืนยันอยู่ฮะรอฟังคำตอบที่ว่าให้รอ15 วันอยู่
การเดือดร้อนก็คือราคายางมันไม่เป็นธรรม ราคายางตกต่ำเอาจน ชาวสวนมันจะอยู่ไม่รอดเพราะปุ๋ยยาราคามันแพงขึ้น ค่าแรงก็สูงขึ้น เพราะฉะนั้น ทางกลุ่มที่เรียกร้องก็อยากจะเรียกร้องให้เป็นธรรมทำอย่างไรรัฐบาลให้เป็นธรรมได้ อย่าให้เป็นอย่างนั้น
นี่เป็นปัญหาของชาวสวนยางพาราจังหวัดตราดที่ได้รับความเดือดร้อนจากราคายางพาราที่ตกต่ำซึ่งปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ 80-90 บาทต่อกิโลกรัม ต้องไม่ลืมว่าจังหวัดตราดนั้นเป็นพื้นที่ปลูกยางพารามากกว่า 295,251 ไร่และมีครัวเรือนกว่า 13,904 ครัวเรือนที่ทำอาชีพนี้ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ 196,053 ไร่นอกจากนี้ยังสามารถผลิตได้กว่า 56,842 ตัน หรือ 65,842,000 กิโลกรัมในรูปของยางแผ่นน้ำยางข้นยางถ้วยซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 4,200 ล้านบาทในระดับราคา 74 บาทต่อกิโลกรัม แต่ราคายางพาราที่ตกต่ำสวนทางกับค่าแรงที่สูงขึ้นค่าปัจจัยการผลิตทั้งปุ๋ยและอื่นๆทำให้เกษตรกรชาวสวนยางพารามีรายได้ที่ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่าย
ผลกระทบอยู่บ้านนอกผลกระทบครับผมเพราะว่า รถขนส่งก็ต้องผ่านทางด่วน ทางด่วนก็ต้องเขาก็ต้องเสียค่าทางด่วนนะ ไล่ทางด่วนตรงนั้นแหละที่เขาเสียไปเขาก็ต้องเอามาจากกลุ่มเขาคิดที่นะฮะผมก็อยากให้ท่าน
เข้าใจ รัฐบาลคิดไว้ทุกตัว
เสนอไปทาง
ครับ
นายกว่า
ครับ
ช่วยให้ด้วยราคา100 บาท
ครับครับ
ครับยางแผ่นนะ
ครับ
แล้วก็ยาง ก้นถ้วย ขอ60 บาท
ครับ
ครับผม
นี่ได้ข้อเสนอของกรรมการเขามีไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เขาโดยเฉพาะจังหวัด
สิ่งที่ภาครัฐช่วยได้ก็คือการช่วยในเรื่องของปัจจัยการผลิตที่ไม่ตรงกับความต้องการแต่คำยืนยันของรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดอย่างนายพยัคฆพันธ์โพแก้วทำให้แกนนำสวนยางพาราเข้าใจและเดินทางกลับไปก่อนได้รับผลสรุปจากภาครัฐด้วยซ้ำและนี่คือบทสรุปที่ยังไม่ได้สรุปของการแก้ไขปัญหายางพาราของจังหวัดตราด
พี่น้องครับจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดีท่านนายอำเภอก็ดี พวกเราที่ ทุกหน่วยนะครับที่ทำ ก็ต้องช่วยเต็มที่ นะครับต้องช่วยเต็มที่ ลองคิดดูว่าพรุ่งนี้พี่น้องไปเป็นตัวนายกรัฐมนตรีเลยเป็นรัฐมนตรีเลยก็ต้องการช่วยเต็มที่แล้วครับไม่มีใครที่อยากให้พี่น้องลำบากแน่นอนโดยเฉพาะจังหวัดเนี่ย พี่น้องครับจังหวัดเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดีท่านนายอำเภอก็ดี พวกเราที่และทุกหน่วยนะครับที่ทำงานอยู่เนี่ยเราล้วนแต่ สั่งมา ถูกสั่งมาและโดยหน้าที่ก็คือมาดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วเป็นหน้าที่เราครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมรู้พี่น้อง มีทุกข์มีร้อนเรารับด้วยความจริงใจ รับด้วยความรัก รักด้วยความเห็นใจ และเข้าใจ นะครับ
จักริดแววคล้ายหงส์รายงาน
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
ตราด FC เปิดบ้านรับ 2 ทีมระยอง FC และอยุธยา FC ที่กำลังดิ้นหนีตกชั้น เกมไม่ง่ายหากต้องการแต้ม การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน นัดที่ 27 และนัดที่ 18 ที่ต้องพบกับระยอง FC ในวันที่ 8 กันยายน และ 15 กันยายน พบกับอยุธยา FC ตราด FC จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทั้งสองทีม หากย้อนกลับไปในการแข่งขันที่ผ่านมาทั้ง 3 ทีมอยู่ในดิวิชั่นที่ 2 ของโซนภาคกลางภาคตะวันออก ซึ่งตราด FC เพิ่งส่งทีมลงแข่งขันเป็นปีแรก ขณะที่อีก 2 ทีมนั้นโลดแล่นอยู่ในดิวิชั่น 2 มาหลายปี และกำลังจะผลักดันขึ้นสู่ดิวิชั่นที่ 1 และทั้ง 2 ทีมก็เป็นตัวเก่งที่จะได้เลื่อนขึ้นชั้น ส่วนตราด FC ภายใต้โค้ชสุรพงษ์ กุณราและนายวิเชียร ทรัพย์เลินประธานที่สโมสร เมื่อแข่งขันได้ไม่นาน ตราด FC กลายเป็นทีมที่สร้างความประหลาดใจให้กับคณะกรรมการผู้จัดการแข่งขัน บรรดาโค้ชของทุกทีม เพราะตราด FC นั้นสามารถแข่งขันกับทุกทีมได้เป็นอย่างดี ประสบชัยชนะต่อเนื่อง กองเชียร์หนาแน่น สุภาพ มีสปิริต ส่งผลให้ตราด FC นั้นสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้เกิดขึ้นในดิวิชั่น 2 ทั้งรายได้ในการเข้าชม การจำหน่ายของที่ระลึก รวมถึงการบริหารทีม สำคัญที่สุดคือสามารถทำทีมเข้าสู่รอบแชมป์ลีกได้ โดยเป็นอันดับสุดท้ายของโซน และทีมนอกสายตาที่ถูกจัดอันดับเป็นอันดับสุดท้าย แต่ผลงานในรอบแชมเปี้ยนส์ลีก ตราด FC สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้ทีมในดิวิชั่น 2 ที่ได้ขึ้นดิวิชั่น 2 หลังเตะไปได้แค่ 8 นัด และเป็นทีมแรกด้วยการยิงประตูที่ถล่มทลายเป็นสถิติ แม้ในที่สุดจะได้แค่รองแชมป์หลังพ่ายแพ้อยุธยาด้วยกฎประตูทีมเยือนเท่านั้น และเมื่อตราด FC ก้าวขึ้นสู่ดิวิชั่น 1 ก็ถูกคาดหมายว่าจะเป็นทีมต้นๆที่จะหล่นสู่ดิวิชั่น 2 อีกครั้ง แต่เมื่อจบเลกแรกตราด FC สามารถก้าวสู่ในทีมในอันดับที่ 7 ของดิวิชั่น 1 มีผลงานที่ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมดิวิชั่น 2 ที่ขึ้นชั้นมาด้วยกัน ที่วันนี้กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้น ติดตามตอนที่ 2 พรุ่งนี้ ตราด FC จะมีโอกาสชนะทั้ง 2 ทีมหรือไม่ นักเตะตราด FC พักผ่อนและคลายความเครียดที่เกาะเหลายา หลังนักเตะตราด FC สร้างผลงานที่ดีในการพบกับ Air Force AVA United ที่เกือบสามารถยันเสมอได้นั้นทำให้คณะกรรมการสโมสรตัดสินใจให้รางวัลกับนักเตะทุกคน ด้วยการให้กรรมการสโมสรพานักเตะไปพักผ่อนที่เกาะเหลายารีสอร์ทของนายวิเชียร ทรัพย์เจริญ ทั้งนี้เพื่อให้นักเตะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และไม่ต้องการให้กองเชียร์มารบกวนสมาธิของนักเตะในการพักผ่อน เนื่องจากนักเตะจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และได้ผ่อนคลายร่างกายหลังต้องแข่งขันหนักมาตลอด 2-3 สัปดาห์ อย่างไรก็ตามนักเตะชุดนี้จะเดินทางกลับมาในตราดในวันนี้เพื่อฝึกซ้อมตามปกติ พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ในช่วงวันที่ 5-8 กันยายนนี้ จะมีฝนตกชุก สภาพอากาศมีความชื้นสูง ชาวสวนยางพาราควรระวังและป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่น โรคเส้นดำหรือโรคใบยางร่วง ลูกยางเน่า โดยดูแลสวนยางให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก สำหรับสวนผลไม้ที่อยู่ในพื้นที่ลุ่ม เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก อย่าให้น้ำท่วมขังบริเวณสวน เพราะจะทำให้พืชเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรครากเน่าโคนเน่า ซึ่งมักจะระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูง
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night